Flach runterzufahren.
สวยมาก ดอกไม้แมลง ดอกไม้แมงผีเสื้อ แมงผีเสื้อชอบกิน หอมด้วย หอมหอม แต่ว่ามันแห้งหลายแล้วเนาะ ตัวยังใหญ่เลย <laughs> แมงภู่ ต้นยังใหญ่เลย มันงอกเองมันแถวนี้จ้ะ เขาไม่ถางมันชิ่งมันสวยเนาะ สวยๆ ว่ะ <laughs> ฉันก็แวะถ่ายไปทั่วรูป ไม่หอมมาก หอมหอม นี่อันแห้งแล้วนี่แห้งแล้ว ผมไม่ได้มาหลายวัน สงสัยดกมากเลยตอนนั้นสวยเนาะ ตอนดกๆ กันเนาะ มันบานไม่พร้อมกันน่ะเนาะ หอมหอม อยู่หน้าวิทยาลัยนะ <laughs> ต้นหญ้าสวยเนาะ